เรามาสู่หัวข้อที่ 8 นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ ในการที่จะทำให้คนเป็นที่รักเราเรียกว่าเป็น highest form of communication เลยนะคะ เรียกว่าเป็นการสื่อสารชั้นสูง นั่นก็คือการสามารถเข้าใจอารมณ์และชื่นชมเนื้อแท้ของคนที่เป็นคู่สนทนากับเราได้ โอ้โห อันนี้คือการเปิดใจที่ง่ายและลึกซึ้งที่สุดเลย ที่จะทำให้คนที่เราคุยด้วยเขาเปิดใจให้กับเรานะคะ เข้าใจอารมณ์และชื่นชมเนื้อแท้คืออะไร เข้าใจอารมณ์คือการสามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เธอกำลังเล่าให้ฉันฟัง ฉันรู้นะว่าเธอรู้สึกอะไร นั่นคือการฟังละเอียดเลยนะคะ เช่นสมมุติเขาบอกเล่าว่าเนี่ยนะตอนนี้นะ ลูกพี่ไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเป็นห่วงมากเลยเด็กยุคนี้เป็นอย่างงี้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  เรารับรู้ได้เลยว่าเขารู้สึกอะไร เขารู้สึกอะไรคะ เป็นห่วง เขารู้สึกอะไรคะ กังวลใช่ไหมคะ เราสามารถพูดพอเราฟังปุ๊บเราบอก เข้าใจเลยค่ะพี่เข้าใจว่าพี่ต้องเป็นห่วงลูกมากๆแน่ๆเลยนะคะ เราสามารถใช้คำที่สะท้อนความรู้สึกของเขาออกไป ลองนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราไปคุยกับใครหรือแม้กระทั่งวันนี้คุณลองเล่าเรื่องความเครียดหรือความสนุกของคุณก็ได้คุณไปเที่ยวที่นึงมาหุยสนุกมากเลยมันดีมากเลยอ่ะมันเจ๋งมากเลย แล้วเราสามารถมีใครบางคนนั่งฟังคุณพูดอยู่ แล้วเขาสามารถบอกได้โอ้โหโอ้พี่รู้สึกเลยว่าหนูแบบสนุกมากๆจริงๆ การสะท้อนว่าฉันเห็นนะว่าเธอรู้สึกอะไร เป็นการทำให้คนฟังรู้สึกว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยช่างเข้าอกเข้าใจฉันเสียเหลือเกินนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างเวลาครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดเพื่อลดความขัดแย้งต่างๆ หลักการนี้เป็นหลักการสำคัญหรือเป็นหัวใจเลยที่จะทำให้คนที่กำลังทะเลาะกันเบาใจลงมาได้นะคะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ใครรู้สึกดีกับเราเปิดประตูหัวใจของเขาให้เราเข้าไป ให้เราชวนพูดชวนคุยนะในเรื่องที่สิ่งที่เขากำลังรู้สึกเนี่ยเราสามารถสะท้อนเขาได้หนูรู้ว่าเธอตื่นเต้นโอ้โหดูตื่นเต้นจังเลยเฮ้ยเธอดูรู้สึกแบบนี้เฮ้ยฉันเข้าใจว่าเธอรู้สึกแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะขึ้นคำให้นะคะเป็นคำที่บอกว่าเวลาที่เราจะสะท้อนอารมณ์คนเนี่ยเราสามารถพูดประโยคแบบไหนได้บ้างเป็นการสะท้อนอารมณ์คนนะคะนี่คือตัวอย่างของประโยคค่ะ นอกเหนือจากการพูดว่าเราเห็นว่าเขารู้สึกอะไรแล้วนะคะสิ่งต่อมาก็คือการสามารถชื่นชมเนื้อแท้ของเขาได้ชื่นชมเนื้อแท้ก็คือการสามารถพูดว่าเธอเป็นเธอมีเธอสามารถ สามคำนี้นะคะเธอเป็นเธอมีเธอสามารถ สามคำนี้จะเป็นตัวที่ทำให้คนฟังรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาได้เช่นถ้าสมมุติว่าเขาคุยมาปุ๊บโอ้ไปเที่ยวสนุกมากเลยได้ไปช้อปปิ้งนี่โอ้โห เธอที่เป็นคนชอบแบบ เธอเป็นคนที่สนุกกับการไปเที่ยวมากๆใช่ฉันเป็นคนชอบการไปเที่ยวมาก มันจะลิงก์กันเลยค่ะเราสามารถบอกได้อีกว่าอะไร พอเขาบอกว่าเธอฉันไปเที่ยวที่นี่แล้วก็สมมุติเขาลงรายละเอียดเยอะนะว่าไปตรงนี้นะตรงนี้มันมีร้านไอติมตรงนี้ต้องไปกินร้านไอติมตรงนี้พอกินร้านไอติมตรงนี้เสร็จด้านข้างมันจะมีสะพานเราถ่ายรูปสะพานได้มันชื่อสะพานนี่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  เราสามารถบอกอะไรเนี่ยอันนี้เขาเป็นคนแบบไหนคะการที่เขาลงรายละเอียด เป็นคนที่ใส่ใจถูกไหมคะเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเฮ้ยเธอเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากเลยอ่ะเฮ้ยเธอเป็นคนเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย คำเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นการเปิดประตูหัวใจได้ง่ายและเร็วที่สุดการบอกว่าเธอเป็นเธอมีเธอสามารถแล้วต่อด้วยคุณลักษณะที่ดีของเขานะคะไม่ใช่อุ้ยเธอเป็นคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเธอเป็นคนเรื่องมากอันนี้จบเลยนะจ๊ะปิดประตูหัวใจเลยนะจ๊ะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือมองหา คุณงามความดี คุณลักษณะดีๆในผู้คน สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราเห็นในตัวเรา เราจะเห็นในผู้คนค่ะถ้าเราไม่เห็นข้อดีอะไรในตัวเราเราจะเห็นในคนอื่นยากมากๆเลยนั้นเราต้องฝึกเห็นข้อดีในตัวของเราด้วยว่าเรามีคุณลักษณะดีๆอะไรนะแล้วเราพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะเห็นในคนอื่นเช่นกันนะคะเวลาที่เราพูดคุยอะไรกับใครสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่เติมได้ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดลองฝึกดูนะคะเดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างของคุณลักษณะดีๆเผื่อให้คุณเอาไปเป็นคลังนะคะคำศัพท์เพื่อที่คุณจะเอาไว้ใช้ feedback กับคน สมมุติว่าเราเห็นเขาแต่งตัวสวย เราก็สามารถใช้ได้ว่าเธอเป็นคนทำไมคะเฮ้ยเธอเป็นคนแต่งตัวสวยนะเนี่ยเฮ้ยเธอเป็นคนที่แบบ มีรสนิยมเรื่องเสื้อผ้าดีมากเลยอะ ได้หมดเลยได้หมดเลยเอาที่จริงนะแต่สำคัญต้องอยู่ตรงนี้นะคะห้ามประจบเพราะถ้าประจบเขารู้เลยนี่พูดเอาใจฉันแล้ว ศิลปะของการชม อย่าชมเวอร์อย่าชมเกินจริงอย่าชมตลอดเวลาอึดอัด นะคะเอาเท่าที่เรารู้สึกเราฟังแล้วเรารู้สึกจริงๆเฮ้ยเธอเป็นคนคุยด้วยแล้วสนุกจังเลยอะ เอาให้จริงค่ะนะคะแล้วเราก็พูดสิ่งที่เราเห็นในตัวเขาออกไปเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองแต่ถ้าเราไปชมตลอดเวลาเธอเก่งจังเลยเธอสวยจังเลยเธอดีจังเลยผมเธอสวยหน้าเธอดีชุดเธอก็สวยกระเป๋าเธอก็สวยอันนี้ดูเป็นมิจฉาชีพแล้วนะคะชมละเอียดเหลือเกินนะคะจะเอาของฉันหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ใช้การชมเพื่อเป็นการลดความกลัวในตัวเราว่ากลัวเขาไม่รักเราแล้วเราก็ชมอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้แต่เราต้องชมเพราะเราอยากให้เขารู้สึกดีกับตัวเองว่าแบบเขาดีจริงๆอ่ะเขาควรจะได้เห็นข้อดีนี้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คนที่ไม่รู้จักกันอยากที่จะรู้จักกับเรามากขึ้นนะคะ